สองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับพวกเรา
OTOP by BK ครับ
ครับ
OTOP by BK
ผมปานครับ
ผมปักครับ
ผมใหม่ครับ วันนี้ก็เราก็มาชม
ชม
ผักออร์
ผัก
ผัก
แกนิกครับ
ออร์แกนิก
ออร์แกนิก
ที่
โรงเรือนออร์แกนิกที่
ใช่ครับแคนาคาเฟ่ครับ
ใช่ ครับ
แคนาคาเฟ่ ตั้งอยู่ใกล้กับบายพาสที่เรียกกันบ้านกลางนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
มีทั้งงานกาแฟมีโคกหนองนาเรามาเดินเที่ยวชมได้นะครับ
ครับผมมีสถานที่ท่องเที่ยวครับ
ใช่ครับ
มีสถานที่ถ่ายรูป มีสถานที่นั่งพักครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ มีกาแฟขายนะครับผม
มีสเต็กขายมีอะไรขายพร้อมครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็มีผักหลากหลายชนิดเลยครับโอ้โห
ใช่ครับมีผักอะไรบ้างครับ
มีผักอะไรบ้างครับ
baby cos
ใช่ ครับ
baby cos
cos
ใช่
green oak red oak นะครับผมแล้วก็สลัดใบแดงครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ฟิเล่
butterhead นี่นะครับ
butterhead ครับ
ฟิลเล่ butterhead นะครับนี่
butterhead
butterhead นะครับอันนี้ฟิลเล่
ใช่ครับนี่อยู่ข้างหน้าเราเลยครับ
นะครับอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลัง ผักของเราปลอดสารพิษ
ใช่ครับ
100% ครับ
ใช่ครับ
100% งั้นไม่มีหนอนกินได้ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ไม่ฉีดยาไม่มีกายาฆ่าแมลงแน่นอนครับรับประกัน
ครับผม 100% ออร์แกนิก
100% เลยครับ
ความนัวนะครับรสชาตินัวไม่กลัวใครครับ
ครับผม
ครับ
อร่อยครับ
อร่อย
กินเล่นก็ได้ครับ
จะกินให้ดูนะครับ
กินกับข้าวก็ได้ครับกินสลัด
นี่ครับ
กินกับสลัดก็ได้นะครับ เอาไปทำเป็นสลัดเราทำกับข้าวนะครับสไตล์ไทยนะครับ
อืมอร่อยครับ
ได้หมด
กินนะฮะ
อร่อยมากครับ
อร่อยครับผม
รสชาติก็ texture มันก็จะหวานหวานกรอบๆแล้วครับใช่ครับ
กรอบๆครับ
มันเป็น texture ของผักอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ใช่ครับ กรอบๆ ราคานี่ยังไงครับ
ครับ
ราคาถุงละ35 บาทครับ
เสียงแหบทำไมครับ
อ๋อวันนี้พูดมากหน่อยครับราคาถุงละ35 บาท3 ถุง 100แล้วกิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละ100 บาทครับ10 กิโลขึ้นไปเหลือราคากิโลละ80 บาทนะครับ
ไม่ใช่กิน10 กิโล80นะครับ
1 กิโล80นะครับผม
แต่ต้องซื้อ
1ถุงนะครับ1ถุง35 บาทมี300 กรัมนะครับผม ราคาเท่ากันหมดครับผม
3 ถุง 100
ครับผม
นี่ราคาก็น่าสนใจนะครับ
ครับผมรีบจับรีบจองรีบซื้อรีบหารีบสั่งมารับประทานกันได้ครับ
ใช่ครับ อ่า
ครับ
สั่งได้ถึงเมื่อไหร่คะ
สั่งในถึงวันนี้
วันนี้นะครับถึงวันที่30 มกราคม พ.ศ.
ใช่ครับ
2565 ครับ
เน้นย้ำนะครับเน้นย้ำ
อืม
30 มกราคม
2565ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ที่
แค
แคนนา
แคนา
นา
ครับ
คาเฟ
คาเฟ่
คาเฟ่
่
โอ้
ขอบคุณครับ
ครับ
เราจะดังนะ